วิธีแก้ไขเรซิ่นไม่แห้งเหนียวเหนียวยืดๆแบบนี้ หรือว่าแห้งบางจุดทำยังไงได้บ้าง ไปดูกันเลยค่ะ สาเหตุแรกเลยนะคะก็คือไม่ได้ใช้เครื่องชั่งในการชั่งสัดส่วน ส่วนใหญ่เพื่อนๆที่พบปัญหานะคะ มักจะใช้การตวงแทนการชั่งนะคะ การวัดจากภาชนะต่างๆแทนนะคะ เช่นไซลิงฝาขวดต่างๆนะคะ แล้วก็การขีดเส้นแบ่งที่แก้วค่ะ ซึ่งในขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะมาดูกันชัดๆเลยนะคะว่าการใช้อุปกรณ์อื่นๆที่ไม่ได้ใช้เครื่องชั่งนะคะ ในการตวงชั่งน้ำหนัก ตัวเรซิ่นที่ได้ออกมาหน้าตาจะเป็นยังไงค่ะ วิธีที่ 1 การใช้ไซลิงจะเห็นว่าหน่วยของไซลิงนะคะ มันจะเป็นหน่วยของ ml ซึ่งเป็นหน่วยของการวัดปริมาตรนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใช้ไซลิงนะคะ ดูดตัว A กับตัว B นะคะ ตามอัตราส่วน 2 ต่อ 1 A 10 ml นะคะ แล้วก็ตัว B 5 ml ค่ะ ใส่ B ลงไปเลย เดี๋ยวเราจะคนผสมให้มันเข้ากันนะคะ เทลงชิ้นงานกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ให้มันแห้งสนิทเลยนะคะ อยู่ที่ 24 ชั่วโมงค่ะ วิธีที่ 2 การตวงโดยใช้ฝา เราก็จะใช้ทำเป็น 2 ต่อ 1 เหมือนเดิมเลยนะคะ ก็จะใช้ตัว A อยู่ที่ 6 ฝานะคะ ฝาที่ 1โอเค ต่อไปเราก็จะเทตัว B นะคะ อยู่ที่ 3 ฝาค่ะ หลังจากที่เราเทเรียบร้อยแล้วนะคะ A B เดี๋ยวเราจะคนส่วนผสมให้เข้ากันเหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วก็เทลงแม่พิมพ์หวีอันนี้นะคะ วิธีที่ 3 การขีดแก้วแทนการชั่งน้ำหนักค่ะ A เราก็จะมีทั้งหมด 2 เส้นนะคะ ส่วนตัวแก้ว B นะคะ ก็จะเป็น 1 เส้นนะคะ เทตัว B นะคะ ใส่ในตัว A คนผสมให้เข้ากันเหมือนเดิมนะคะ คนเสร็จแล้วนะคะ ก็เทลงแม่พิมพ์เลยค่ะ สาเหตุที่ 2 นะคะ ก็คือคนไม่นานพอคนเบาค่ะทำให้ส่วนผสมไม่เข้ากันดี ดังนั้นในการผสมนะคะ บางทีเพื่อนๆจะกังวลเรื่องฟองนะคะ จึงทำให้คนเบา คนไม่นาน อันนี้เราก็ชั่งเครื่องชั่งมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แบ่งเป็นคนปกติแล้วก็แบบเป็นคนเบานะคะ จะเห็นว่าแก้วที่2ที่เราคนแรงมีฟองนะคะ เดี๋ยวรอฟองเขาลอยขึ้นมานะคะ สักประมาณ 1-2 นาทีแล้วเราเอาปืนไฟเป่าไล่นะคะ ก็จะหายแล้ว แต่อันนี้คนเบาเห็นไหมมันไม่มีฟองเลย แล้วหลังจากนี้นะคะ รอ 24 ชั่วโมงเดี๋ยวเราจะมาดูผลที่ได้กันค่ะ นี่นะคะก็เป็นชิ้นงานหลังจากที่เรารอครบ 24 ชั่วโมงแล้วค่ะ ก็จะแบ่งชิ้นงานออกเป็น 2 ฝั่งนะคะ ฝั่งแรกก็คือจะเป็นตัวที่เราไม่ได้ใช้เครื่องชั่งนะคะ ก็จะมีใช้ไซลิงแล้วก็ตวงโดยใช้ฝานะคะ แล้วก็การขีดเส้นแบ่งที่แก้วค่ะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นอันที่เราคนแบบปกติเลย และอีกอันหนึ่งก็คือคนแป๊บเดียวค่ะ คนไม่นาน เดี๋ยวเราจะมาดูแต่ละชิ้นนะคะว่าเรซินที่ได้ออกมาเป็นยังไงค่ะ และมีวิธีแก้ไขยังไงบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ชิ้นงานจากสาเหตุที่1นะคะ ที่เราไม่ได้ใช้เครื่องชั่งค่ะ จะเห็นว่ามันมีแห้งเป็นบางส่วนนะคะ แล้วก็มันจะมีจุดหนึ่งที่มันไม่แห้งนะคะ เนี่ยมันเหมือนจะแห้งแล้วนะคะ แต่ว่ามันไม่แห้งเป็นยืดๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาขูดออกนะคะ แล้วก็มาซ่อมตรงที่มันไม่แห้งกันค่ะ ถ้ามันแห้งเป็นบางส่วนอย่างนี้มันก็ยังพอแก้ได้นะคะ ขูดในตรงที่มันเป็นเหนียวๆนะคะ ออกเลย ประมาณนี้นะคะ เช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยเลย แล้วเดี๋ยวเราก็ผสมเรซินนะคะ โดยใช้เครื่องชั่งนะคะ ตามน้ำหนัก2 ต่อ 1 ได้เลยนะคะ เทลงไปเลยนะคะ ให้มันหยดลงไปนิดนึงแล้วเดี๋ยวเราเอาไม้แหลมช่วยๆเกลี่ยนะคะ รอแห้งนะคะ 24 ชั่วโมง แล้วเดี๋ยวเราก็มาดูกันว่าชิ้นงานที่เราซ่อมออกมาแล้วหน้าตาเป็นยังไงนะคะ อันนี้ชิ้นงานหวีนะคะ คือเราตวงโดยใช้ฝาขวดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะชิ้นงานดูกันค่ะว่าเป็นยังไง เพื่อนๆก็จะเห็นว่ามันงอได้นะ แบบนี้เลย เนี่ย ถ้าเพื่อนๆจะแก้ก็อาจจะต้องเอาไปหล่อใหม่ด้วยแม่พิมพ์ที่ใหญ่กว่าเดิมนะคะ ก็คือทับชิ้นงานอันนี้ไปเลยนะ ด้วยแม่พิมพ์ทรงแบบนี้แต่ใหญ่กว่านี้นะคะ ก็คือเอาอันนี้ไปอยู่ตรงกลาง แล้วก็หล่อทับใหม่เลย อย่างนั้นก็ได้นะคะ หรือว่าก็ต้องใช้แบบนี้ไปนะคะ เป็นแบบหวีแบบนิ่ม อันนี้แม่พิมพ์สี่เหลี่ยมนะคะ ก็เป็นชิ้นงานจากวิธีขีดแก้วอะนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาลองแกะดูนะคะว่าเป็นยังไง เหมือนกันเลย เหมือนกับตัวหวีเลยค่ะ งอได้ เนี่ยแบบนี้ ตัวขีดแก้วนะคะอันนี้ถ้าเราจะแก้ก็คือเราก็เอาชิ้นงานนะคะไปไว้ในแม่พิมพ์ที่ใหญ่ขึ้นแล้วเราก็หล่อทับชิ้นงานอันนี้ไปเลยค่ะเพราะว่ามันไม่สามารถขูดอะไรออกได้นะคะมีแค่ว่าเราต้องเอาไปหล่อทับก็คือเวลาหล่อทับเราต้องคุมทั้งหมดมันก็จะแก้ไขชิ้นงานอันนี้ได้ค่ะ อันนี้ก็เป็นสำหรับสาเหตุที่2นะคะที่เราคน2แบบให้ดูก็คือแบบคนไม่นานนะคะแล้วก็แบบคนปกติค่ะอันนี้นะคะก็เป็นอันที่เราคนจนใสนะคะก็ แข็งแบบนี้เลยเดี๋ยวเราจะแกะออกจากแม่พิมพ์ให้ดูกันนะคะ แข็งใสเลยนะคะอันนี้มันจะไม่ค่อยใสนะเพราะว่า มันเป็นแม่พิมพ์ที่เราใช้งานมาแล้วนะคะอันนี้ก็เอามาทดลองให้ดูเรื่องความแข็งเฉยๆนะคะหักไม่ได้เลยขอให้ดู มันก็แข็งมากนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นชิ้นงานอันที่เราคนไม่นานพอนะคะเห็นไหมว่า มันเป็นแบบนี้เลยมันไม่แห้งนะคะ แล้วก็มันขึ้นคราบไขแบบนี้ด้วยค่ะเหมือนกับว่าตัว A กับตัว B นะคะมันเข้ากันไม่ดีพอค่ะแต่มันก็ยังมีความแข็งอยู่นะคะชั้นล่างเห็นไหมตัวส่วนที่มันโดน AB ค่ะมันก็จะแข็งถ้าด้านล่างมันแข็งสนิทก็ยังพอแก้ได้อยู่นะคะ ขูดอันที่มันเป็นเหนียวเหนียวอันนี้ออกทั้งหมดเลยนะ คิดว่าประมาณนี้นะคะน่าจะพอได้แหละเราผสมเรซินนะคะแบบที่ถูกต้องแล้วก็คนให้มันใสนะคะแล้วก็มาเททับชิ้นงานตัวนี้เพื่อแก้ดูค่ะแล้วเราก็เททับไปเลยนะคะ หลังจากนี้นะคะเราก็รอแห้ง 24 ชั่วโมงเหมือนเดิมแล้วเดี๋ยวเราจะมาแกะดูนะคะว่างานที่เราซ่อมไปหน้าตามันจะเป็นยังไงนะคะจะพอซ่อมได้ไหมนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ นี่นะคะเป็นชิ้นงานที่เราแก้เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูตัวเคสกันก่อนนะคะที่เราเทเพิ่มไปตรงที่มันเหนียวเหนียวนะตอนนี้แข็งแล้วนะคะแต่ว่าตรงรอยที่เราแก้ไปมันก็มีนูนขึ้นมานิดหน่อยนะคะอยากจะบอกเพื่อนๆว่าตัวเคสมันยังมีขอบเหลืออยู่เพื่อนๆก็สามารถเทเคลือบเต็มทับอันนี้ไปอีกรอบหนึ่งได้นะคะหรือว่าตรงนี้จะเอาเป็นพวก glitter มาติดนะคะเพื่อไม่ให้เราสังเกตเห็นอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะแต่ว่าอันนี้มันเป็นแบบใสก็อาจจะเห็นชัดหน่อยถ้ามันเป็นสีหรือว่ามีกากเพชรอะไรเงี้ยมันก็จะช่วยพอกลมกลืนไปได้นะคะแต่ปัญหาหลักที่เราจะแก้ก็คือให้มันแข็งนะคะไม่เหนียวเหนียวอันนี้ก็แก้ได้แล้วนะก็เห็นว่าถ้าเราใช้เครื่องชั่งนะคะชั่งน้ำหนักที่ถูกต้องก็จะได้เรซินออกมาแข็งแบบนี้นะก็แก้ปัญหาอันที่มันไม่แข็งเหนียวเหนียวยืดๆได้แล้วนะคะ ชิ้นงานที่ลองแก้วันนี้นะคะที่เราคนเบานะคะแล้วเราก็แก้ไปที่มันแห้งบางส่วนนะเราก็พยายามขูดออกให้มันมากที่สุดนะคะแล้วก็เทเพิ่มลงไปเดี๋ยวลองแกะดูว่า มันพอจะซ่อมได้ไหมนะคะ วันนั้นเราขูดแต่ด้านหลังนะคะ ไม่ถึงผิวด้านหน้า จะได้ออกมาเป็นเหนียวๆแบบนี้นะคะ อันนี้นะคะที่ด้านหน้ามันเป็นเหนียวๆเพราะว่าเมื่อวานนะคะ เราขูดแต่ตรงด้านหลังเนาะมันไม่ถึงด้านหน้า อันนี้เราแกะแม่พิมพ์ออกมาแล้วก็เจอว่าด้านหน้ามันเหนียว ให้เพื่อนๆขูดด้านหน้านะคะ เหมือนกับที่เราทำไปด้านหลังเลย ขูดตรงนี้ออกให้หมดนะคะเราก็เทเพิ่มลงไปได้ค่ะ เราก็จะสามารถแก้ได้นะคะ อันนี้เราก็ขูดออกเหมือนเดิมเลย เหมือนที่เราแก้ด้านหลังเลยค่ะ พอเราเทเรซินเสร็จก็ทิ้งไว้ 18-24 ชั่วโมงนะคะ ก็สามารถเอาไปใช้งานได้อยู่นะคะ เพราะว่าตรงด้านอื่นเราซ่อมหมดแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีแก้ไขนะคะ หากว่าเพื่อนๆเจอปัญหาชิ้นงานไม่แข็งนะคะ เหนียวเหนียวยืดๆค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นสาเหตุหลักเลยที่เพื่อนๆพบเจอกันบ่อยมาก ที่ทำให้เรซิ่นเหนียวไม่แข็ง ซึ่งมันก็จะเกิดจาก2สาเหตุหลักนี้เลยค่ะ ก็คืออย่างแรกนะคะ ผสมไม่ได้สัดส่วนตามน้ำหนักที่ถูกต้อง จึงจำเป็นต้องใช้เครื่องชั่งสัดส่วนนะคะ ในการผสมอัตราส่วน A 2ส่วนต่อ B 1ส่วนนะคะ โดยน้ำหนักเช่น A 100 กรัมนะคะ ก็จะต้องเป็น B 50 กรัมค่ะ หรือว่า A 400 กรัม ก็จะต้องเป็น B 200 กรัมค่ะ คาดเคลื่อนนะคะ ก็สามารถบวกลบได้ไม่เกิน 3 ค่ะ ส่วนสาเหตุหลักอันที่2นะคะ ก็คือการคนไม่นานพอค่ะ การคนเบาทำให้ส่วนผสมไม่เข้ากันดี ดังนั้นในการคนเพื่อนๆต้องคนจนใสนะคะ เทคนเสร็จเทสลับแก้วก็ช่วยได้นะคะ พยายามคนให้ทั่ว คนให้ได้มากที่สุดนะคะ ปาดข้างแก้วก้นแก้วให้หมดเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆทำครบ 2 ขั้นตอนนะคะ คือชั่งให้ได้สัดส่วนโดยการใช้เครื่องชั่ง และคนให้นานพอนะคะ คนจนใส รับรองว่าชิ้นงานที่ได้ออกมาแข็งใสแน่นอนค่ะ